เหตุการณ์ทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับตำรวจจำนวนมาก ซึ่งป้ายนี้นะคะได้พระเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเจิมและเปิดแพรเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังประกาศพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนจากราชการ ติดตามประวัติและที่มาของป้ายนี้จากรายงานค่ะ
สภาพป้ายหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้ คือผลจากการกระทำของผู้ชุมนุมคปท.และกปปส.ซึ่งขีดเขียนคำด่าทุบทำลายทั้งโคมไฟ ตราสัญลักษณ์ และเมื่อวานนี้ ผู้ชุมนุมคปท.ก็ได้ทุบทำลายตัวอักษรหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมทั้งพ่นสีสเปรย์ทับชื่อ และตราหลวงของแผ่นดินขององค์กรนี้ ทันทีที่แกนนำมีคำสั่ง
ท่านกำลังตกเป็นเครื่องมือในการสร้างความเกลียดชัง จริงๆเขากำลังจะล้างลำกล้องยิงนกตกปลาธรรมดา ผมว่าพ่อแม่พี่น้องจะเสียใจตกลงดีใจกันครับ
จากภาพเหตุการณ์ที่บันทึกขณะผู้ชุมนุมใช้อุปกรณ์และเท้าทำลายป้าย ซึ่งได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเจิมในครั้งที่รับนิมนต์ เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดแพรป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเปลี่ยนชื่อจากกรมตำรวจเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการ
เน้นให้ความสำคัญของป้ายด้านหน้าที่เป็นพื้น ทำจากหินแกรนิตนะครับผมจำได้ว่า เป็นหินแกรนิตที่ที่ทำจาก ประเทศอินเดียสั่งมาจากต่างประเทศ บริเวณประตูทางเข้ารั้วที่ มีลวดลายของประตูทางเข้า ท่านก็ได้สั่งการให้ฝ่ายโยธาธิการสมัยนั้นนะ นำแบบประตู รั้วรอบพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับมาเป็นต้นแบบ ส่วนตัวโคมไฟบริเวณเสาทั้งแปดต้นบริเวณรั้วด้านหน้าเนี่ย เนื่องจากว่าเพื่อให้มันสอดรับกับโครงสร้างอาคารตึกหนึ่งแล้วก็เพื่อ ให้บริเวณโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์นะซึ่งเป็น ศูนย์รวมใจนะครับเป็นที่เคารพสักการะของข้าราชการตำรวจเนี่ยคือพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยมีความสวยงาม เพราะฉะนั้นบริเวณที่มองมาจากด้านรั้วด้านหน้าเนี่ยตัวโคมไฟเนี่ยท่าน พลตำรวจเอกสมชายชัยเวชนะได้ได้สั่งการนะครับให้ไป จำลองนะครับรูปแบบของ โคมไฟที่ตั้งอยู่ บนรั้วของสถานทูตอังกฤษนะฮะ เป็นไปในลักษณะเดียวกันอันนี้ก็ได้จำลองแล้วก็เอามาขึ้นแบบขึ้นโมก็มีเฉพาะ ในส่วนที่จัดทำขึ้น ตรงบริเวณรั้วดังกล่าวอันนี้ก็เป็นเป็นรายละเอียด
เป็นคำบอกเล่าถึงรายละเอียดวัสดุอุปกรณ์ส่วนประกอบของป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ซึ่งมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนหลังได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่องค์สถาปนากิจการตำรวจไทย เพื่อให้ภูมิทัศน์โดยรอบดูสมพระเกียรติและสวยงามในฐานะองค์กรที่บังคับใช้กฎหมายของประเทศนี้
ก็คงจะต้อง อยากจะเรียนเน้นย้ำนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบุคคลเพียงบางกลุ่มนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สะท้อนออกไป ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย พวกเราเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าตำรวจทุกนายเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะเป็นวัสดุที่สามารถสร้างใหม่ได้ แต่ได้พยายามทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาและให้ใช้ความอดทนอดกลั้นและสติในการแยกแยะ เพราะผู้ชุมนุมที่แม้จะทำผิดกฎหมายทำลายทรัพย์สินของราชการจนย่อยยับแต่พวกเขาก็เป็นคน วีรพร วังสะอาด Voice ที วี รายงาน